สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ ตามสัญญานะพี่น้องเนาะ ในคลิปก่อนๆชาวทุ่งบอกว่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง เพื่อใส่ในการบำรุงผลไม้รากไม้เฮาช่วงติดดอกติดผลนะครับ เฮาจะบ่ฉีดที่ดอกในขณะที่ดอกเขาบาน แต่เฮาจะลดลงดิน โดยท่านใดที่เฮ็ดธนาคารน้ำเฮ็ดหลุมน้ำอ้อมต้นไม้นะในต้นไม้นะเฮาจะเติมลงไปในหลุมนั่นแหละแล้วก็ให้มันแพร่กระจายไป อ่าสู่หากพืชในระดับใต้ดินในระดับหากพืชเลยนะครับ ซึ่งวัตถุดิบนะครับที่จะเอามาเฮ็ดนั่นนะครับ พี่น้องก็มีอยู่ในท้องถิ่นเฮานะครับ อันแรกพี่น้องไปเตรียมตัวนี้มา ขี้เถ้านะครับพี่น้องขี้เถ้านะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าในขี้เถ้าครับมีธาตุโพแทสเซียมนะครับพี่น้องคนโบราณโบราณก็นิยมออกไปใส่ต้นไม้ให้ต้นไม้มีรสหวานให้ผลไม้มีรสหวานเช่นหมากกระทัน นอกจากจะหวานแล้วยังสามารถป้องกันหนอนป้องกันแมลงเฮ็ดให้หมากกระทันเฮาบ่มีแมงเจาะบ่มีหนอนเจาะ หวานแซ่บพร้อมอ่าครับอันนี้สูตรโบราณแต่ดังแต่เดิมเนาะพ่อแม่เฮาฮู้ดีขี้เถ้าเป็นเป็นปุ๋ยนะครับ ผู้บางท่านก็เอาปุ๋ยคอกหรือขี้งัวขี้ควายไปเผาเป็นเป็นเป็นขี้เถ้าก็จังมาใส่พืชก็ได้คือกันนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องเตรียมน้ำขี้เถ้ามาเตรียมขี้เถ้านะครับ โดยเอาขี้เถ้านี่นะครับ ไปแช่กับน้ำนะครับพี่น้องไปแช่น้ำแล้วปล่อยให้ตกตะกอนเฮาก็ลิ้นเอาแต่ส่วนที่มันน้ำใสบัดนี้ เมื่อไล่มาแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ น้ำขี้เถ้าเนาะนะชาวทุ่งมีไว้แล้วนะครับ นะครับ เป็นน้ำขี้เถ้าใสติ่งหลิงเลยนะครับพี่น้อง อันต่อมานะครับ ที่พี่น้องจะเตรียมนั่นก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้หมักก็คือกากกาแฟนะครับ พี่น้อง ในกากกาแฟก็มีโพแทสเซียมสูงขึ้นกันนะครับ เนื่องจากว่าเมล็ดกาแฟถูกเผาเรียบร้อยนะครับ จนเป็นถ่านนะครับ เมื่อเขาเอามาบดนะครับ พี่น้อง ก็จะมีทั้งไนโตรเจนทั้งโพแทสเซียมนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เอากากกาแฟไปหมักกับจุลินทรีย์จนได้ออกมาเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ พี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ อ่า เป็นที่ฮู้กันดีว่าเมื่อเอากากกาแฟไปหมักกับกากน้ำตาลกับจุลินทรีย์จะได้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่มีความเป็นกรดนะครับ พี่น้อง เป็นกรดเข้มข้นเลยล่ะนะครับ ความเป็นกรดประมาณสามนะครับ พี่น้อง เปรี้ยวจุดเลย เปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ เมื่อได้สองอย่างนี้มาแล้วนะครับ น้ำขี้เถ้าก็ได้แล้ว ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากกากกาแฟก็ได้แล้ว เตรียมกระปุกมาเลยบัดนี้นะครับ เตรียมกระปุกมาเลยนะครับ อ่ะบ่ต้องเบิ่งคนเหมือนเบิ่งของ นะครับ เอาน้ำขี้เถ้าใส่ลงไป โธ่น้ำขี้เถ้าใส่ในกระปุกลงไปเลยนะครับ น้ำขี้เถ้าที่เฮาได้มาเนี่ยแหละนะครับพี่น้องอ่ะมือมือลุยลุยเลย เมื่อเฮาไปเอาเอามือจกเบิ่งรู้สึกว่ามันจะมืนนะครับพี่น้อง น้ำขี้เถ้ามีความเป็นด่างสูงนะครับ ความเป็นด่างประมาณเก้านะครับพี่น้อง อ่ะเติมลงไป เมื่อเติมน้ำขี้เถ้าลงไปซ้ำนี้แล้วครับ ตามลงไปด้วยน้ำอันนี้บ่เนี่ยน้ำปุ๋ยหมักเนี่ยปุ๋ยหมักกากกาแฟเนี่ยครับ ใส่น้ำขี้เถ้าลงไปเท่าใดใส่น้ำปุ๋ยหมักกากกาแฟลงไปเท่านั้นเอาน้ำขี้เถ้าได้ประมาณนี้น้ำกากกาแฟก็คงจะอยู่ประมาณนี้เนาะนะครับ ยกสูงพดคงอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจเติมลงไปเลย เดี๋ยวจะมาเว้ากันว่ามันเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมได้จังไดนะครับ ปกติน้ำขี้เถ้าเฮาผสม ใส่เพื่อเฮาก็บ่ได้ใส่หลายอยู่แล้ว ครับใส่ปุ๋ยสีน้ำลงไปนะครับในปริมาณที่เท่าๆกันกับน้ำขี้เถ้านะครับ คงจะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ปิดฝา ครับปิดฝาแล้วก็ เขย่าให้เข้ากันนะครับ นะเสร็จท่านี้พี่น้องสำหรับปุ๋ยอินทรีย์น้ำโพแทสเซียมนะครับที่ชาวทุ่งเอาไปหดลงดินบำรุงรากต้นไม้เพื่อบำรุงหมากบำรุงผลนะครับพี่น้อง ปุ๋ยน้ำขี้เถ้าก็มีโพแทสเซียม ปุ๋ยน้ำหมัก เอ้ยน้ำขี้เถ้าซื่อๆนะครับน้ำแช่ขี้เถ้าก็มีโพแทสเซียมอยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักกากกาแฟก็มีโพแทสเซียมฉะนั้นเมื่อโพแทสเซียมเจอโพแทสเซียมก็จะเป็นโพแทสเซียมกำลังสองนะครับ พูดถึงคุณสมบัติความเป็นกรดเป็นด่างล่ะพี่น้องบ้านี้นะครับพูดถึงความเป็นกรดเป็นด่างน้ำขี้เถ้าเป็นด่างอยู่ประมาณเก้านะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักกากกาแฟเป็นกรดอยู่ประมาณสามหรือสี่ประมาณสามนะครับพี่น้องเมื่อกรดกับด่างเจอกันจะเป็นหยังพี่น้องว่า เป็นกลางนะครับพี่น้องหรือมาสั่นกะ อาจจะเป็นด่างอ่อนๆหรือเป็นกรดอ่อนๆนะครับเมื่อเขานำไปใส่นะครับก็จะบ่มีผลกระทบกับพืช อัตราการใส่บัดนี้พี่น้องนะครับปกติน้ำขี้เถ้าเขาจะใส่สองช้อนแกง สองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตร เพราะว่ามันเป็นด่างแห้ง นะครับบัดนี้เขาก็จะมาใส่ตามปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรปกติเลยก็คือ สี่ถึงห้า ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ ถ้าเขาลดลงดินในลักษณะหากไอ้ต่อยี่สิบลิตรหมายถึงเขาฉีดพ่นเนี่ยแต่เขาจะบ่ฉีดไปเขาจะลดลงดินเขาก็ลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่งน้ำสิบลิตร ต่อปุ๋ยอินทรีย์น้ำโพแทสเซียมนี่สี่ช้อนแกงไปเลยพี่น้องบัดนี้ผสมแล้วก็ลดลงดินคือจังเศร้าทุ่งเฮ็ดหมู่บ้านเฮ็ดอยู่ในคลิปก่อนนะครับนี่ เขาก็จะได้ปุ๋ยน้ำโพแทสเซียมไว้ใช้แล้วบัดนี้นะครับพี่น้องนะครับ ไว้ใส่แล้วนะครับ ในกรณีพืชผักที่เขากินหมากกินผลเช่นมะเขือเทศพริกมะเขือนะครับพี่น้อง มะถั่วนะครับมะแตงก็สามารถใส่ได้คือกันนะครับ ฉีดพ่นไปที่ใบนะครับฉีดพ่นไปที่ใบช่วง จะติดช่อดอกใกล้สิติดช่อดอกแล้วรู้สึกว่าออกตาดอกแล้วว่าเถอะ นะครับฉีดพ่นได้เลย แต่บ่แนะนำให้ไปฉีดพ่นช่วงที่ดอกบานเดี๋ยวมันหล่นนะครับช่วงเริ่ม ติดตาดอกเริ่มจะดอกหรือดอกตูมนิดๆดอกตูมน้อยๆเนี่ยฉีดได้เลยนะครับพี่น้อง ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งนะครับจะช่วยให้ดอกสมบูรณ์หมากสมบูรณ์รสชาติดีใช่ไหมเนี่ยปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับพี่น้องหรือจะผสมลดลงดินก็ได้นะครับผู้บ่ถนัดฉีดก็ลดลงดินก็ได้นะครับ อ่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง นะครับ เอาผู้ใดมีก็ลองเฮ็ดไว้ใส่ได้พี่น้องเด้อหมักกากกาแฟให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำซะก่อน เอาขี้เถ้าไปแช่น้ำให้ได้น้ำใสมันซะก่อนแล้วเอาสองอย่างมาผสมกันแค่นี้เองง่ายๆพี่น้องนะครับเอาแบบพื้นๆเนาะบ่ต้องไปเน้นวิชาการในยังลวงหลายนะครับ เพราะว่าในขี้เถ้าตามหลักวิชาการก็บอกอยู่แล้วว่ามีโพแทสเซียม กากกาแฟ ก็มีโพแทสเซียมแล้วก็มีไนโตรเจนนำนะครับฟอสฟอรัสนิดหน่อย นะครับแต่ที่เขาเน้นอยู่เนี่ยก็คือเน้นโพแทสเซียมสำหรับบำรุงหมากและผลโดยเฉพาะสูตรนี้เหมาะเลยพี่น้องอ่ะน้ำเพชรไปใส่กันนะครับ แต่มันสีคือกันต้องเขียนชื่อได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวหลงนะครับต้องเขียนชื่อว่า ปุ๋ยน้ำโพแทสเซียมอ่ะแต่เขียนชื่อไว้เพราะของชาวทุ่งจะเขียนชื่อไว้ทุกวันนะครับกันหลงเพราะว่าถ้ามักจากการน้ำตาลสีจะบ่ต่างกันนะครับ เอาเบิ่งกินเนาะ <laughs> ไปอีกแบบ อ่ะเป็นน้ำมักกากาแฟกับน้ำขี้เถ้าผสมกันได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรโพแทสเซียมนะครับพี่น้อง เอาลองไปใส่เบิ่งเด้องามหรือบ่งามให้ได้ผลจะได้เฮาก็จังมาแชร์กันเนาะนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันไหมพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับได้เคล็ดลับดีๆได้สูตรอีหยังดีๆก็มาบอกพี่บอกน้องเนาะนะครับเพื่อนำไปใส่ปรับปรุงพืชผักในสวนเฮานะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ